ธรรมะก่อนตายแล้วผิวพองเนี่ยพวกนี้คติไม่ธรรมดานะผิวอินทรีย์พองใสนั่นคือพระองค์ยืนยันว่าสังโยชน์ห้าเบื้องต่ําที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นใช่ไหมเมื่อสังโยชน์หเบื้องต่ําสิ้นแล้วเนี่ยเขาไปเกิดที่ไหนก็ต้องไปดูพระสูตรปุริสคติเจ็ดคติ7จแบบในเจแบบเนี่ยปริพันธ์สหกยังไม่ปริพันธ์หนึ่งไปเกิดอีกหนึ่งคราวแล้วค่อยปริิพัน เท่ากับประมาณ85%ของคนที่รัสังโยธาได้จะปรินิพานใน6แบบนั้นแบ่งเป็นกี่พวก3พวกแรกชื่อหลักๆจะเหมือนกันเรียกว่าอันตราปริพพายีแปลว่าปรินิพานในระหว่างนะระหว่างอะไรระหว่างที่พระองค์เปรียบเหมือนสะเก็ดไฟช่างตีเหล็กตีเหล็กร้อนที่ถูกเผาทั้งวันเอาค้อนตีไปปั้ง จะเกิดเป็นสะเก็ดไฟสามแบบสะเก็ดไฟแบบแรกเรียกว่าปรับปฏิกานนิพพติตวานิพายเยยยะปรับปฏิการแปลว่าสะเก็ดไฟนิพพติตวาแปลว่าสําเร็จแล้วนิพายเยยะแปลว่าดับเย็นนิพานนั่นเองนิพานแปลว่าดับเย็นสะเก็ดไฟสําเร็จแล้วดับเย็นพอตีเหล็กปั๊บเป็นสะเก็ดไฟดับเลยมันเล็กมากแบบที่สองเรียกว่าปรับปฏิกานนิพติตวาอุปปฏิตวา นิพายยะเพิ่มคำมาคำว่าอุปติตาวามาแปลว่าลอยไปบินไปพอสําเร็จเป็นสเก็ตไฟปุ๊บลอยไปบินไปสักพักหนึ่งแล้วก็นิพายยะดับออยู่ในระหว่างเห็นว่ายังไม่ทันได้พบยังไม่ทันถึงพื้นเห็นนะเนี่ยสาเร็จเป็นสเก็ตไฟปั้งดับลอยไปบินไปปั้งดับนะเนี่ยสองพวกแล้วนะปริพานเฉือนกันเซียววินาทีนะพวกที่สาม ปปติกานิพติตาวาอุปติตาวาลอยไปบินไปอนุป,ปาหัจจะตะลังตาลังแปลว่าพื้นอนุป,ปาหัจจะแปลว่ายังไม่ทันกระทบนิพายเยะยะดับเย็นสเก็ตไฟลอยไปแป๊บอีกนิดเดียจะกระทบพื้นละดับพวกนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างสามกลุ่มนี้จึงเรียกว่า อันตาราปริพายีอันตาราแปลว่าในระหว่างปริพายีก็คือปริพันธ์เป็นผู้ปริพันธ์ในระหว่างมีสามพวกแรกนะจับเจ็ดพวกพอพวกที่สี่เรียกว่าอุปปาหจ,จตลาลังหรือพวกอุปปาหจปปรินิพายีนะเจ็ดไฟลอยมากระทบพื้นปั้งดับปับ๊บกระทบปุ๊บดับปับ๊บพวกนี้ได้พบใหม่ปุ๊บปริพันธ์เลยนี่พวกที่สี่พวกที่ห้า สเก็ดไฟลอยไปพอตกกระทบพื้นขอให้เกิดไฟลุกไหม้กล่องหญ้ากล่องไม้ย่อมย่อมนิดนึงแล้วก็ดับพวกนี้เรียกว่าอาสังขาระปรินิพายี <c oughs> เป็นผู้ปรินิพานโดยที่ทำสมาธิชั้นหนึ่งสองสหรือสี่ได้จะไปอยู่ในอีกพระสูตรหนึ่งว่าอาสังขาระคือพวกไหนพวกทำสมาธิหนึ่งสอสสีได้นะ สัสังขาระคืออีกพวกหนึ่งนั้นนี่คือพวกหนึ่งอีกพวกต่อมาคือสะเก็ดไฟที่ลอยไปบินไปตกกระทบพื้นปังแล้วก่อให้เกิดการลุกไหมกองหญ้ากองไม้กองใหญ่ขึ้นแล้วก็ดับพวกนี้เรียกว่าสัสังขาระปรินิพพายีพวกนี้ไม่ได้สมาธิตอนตายไม่ได้ชานหนึ่งสองสามสี่แต่ได้สัมมาสมาธิอันเป็นอริยก็ปรินิพานได้ หกพวกละพวกที่เจ็ดก็คือสะเก็ดไฟตกไปถึงพื้นลุกไหม้กองหญ้ากองไม้ลามเลยทีนี้ลามลามทั้งภูเขาเลยสุดชายเขาจดชายแม่น้ำสุดภูมิภาคน่าลื่นรมพวกนี้คืออุดท,ทังโสโตโอากนณิทคามีไปเกิดในสุธาวาชั้นที่5ชั้นอากนณิฐาอายุ5 0 0ร้อยถึงสองหม่นกับ อยู่กันยาวไปเลยนะตามสุด500สูงสุด2 0 0 0 0ื่นกับอยู่ในระหว่างนีน้นี่คือปุริสคติ7คติ7แบบของพวกที่อินทรีย์ผ่องใสจะได้ดังนั้นพวกนี้ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาเลยอินทรีย์อ่อนสุดก็คืออุทังโสโ,โตอากนิตาคามี พวกเรานี่ถือว่าเกิดมายุคนี้นี่สุดยอดมากถือว่าโชคดีมากๆรวมถึงอาตามาด้วยขอพ่วงไปด้วยคนนะ,ะโชคดีมากๆที่เราได้มาพบเจออนุสาสนีปฏิหารนที่ท่านยังหลงเหลือยังทิ้งไว้เพราะเราอาจจะน้อยใจเสียใจมไม่มีคนเหาะได้มาให้เราดูเลยนะ ทำอิทธิปาฏิหาริย์ได้ไม่มีคนดำดินได้เหมือนดำลงในน้ำให้เราดูเห็นจัดจะอย่างนี้แหมเราจะเชื่อเลยนะไม่มีคนหายตัวได้ไม่มีคนแปลงกายได้จากหลายคนเป็นคนเดียวคนเดียวเป็นหลายคนไม่มีคนที่แสดงอำนาจทางกายไปได้จนตลอดถึงพรหมโลกมาให้เราดูเราเห็นแหมเราในบุญน้อยเหลือเกินแต่วันนี้เรามีอนุสาสนีปฏิหาริย์ที่ยังได้เจออยู่นิดนึงนะ แต่ต้องเป็นผู้สังเกตดีๆแล้วก็มีองค์ความรู้ของสุตตะเป็นอาวุธเราถึงจะทราบไม่งั้นเราก็ไม่สังเกตหรอกว่าเออศพคนทั่วไปเนี่ยมันมันเป็นยังไงนะว่าคนตายทั่วไปถ้าโยมเข้าไปในในเว็บของของนิติเวศเนี่ยนะสถาบันนิติเวศโยมก็จะรู้ว่าในประมาณวันสองวันเนี่ยมันจะผ่านอาการแข็งทื่อนะอ่านะ ศพทุกศพเลยมันจะมีอาการประมาณนี้นเราไปศึกษาความรู้ได้แต่ถ้าได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นะนะนะมันเป็นยังไงก็เราไปศึกษาค้นคว้าเอาอย่างในพระสูตรที่ได้อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะเราไปลองได้โยมันไม่ได้เสียหายอะไรคำศาสดาของเราเป็นสิ่งที่ควรฟังไม่ใช่หรือใช่ไหม แล้วก่อนตายเขาน่าจะได้ฟังไปล่ะยงคิดง่ายๆถึงจะไม่ได้ผลอะไรคิดง่ายว่าก่อนตายเขาได้ฟังคําพระู้เจ้าเนี่ยดีไหมดีดีก็ให้ฟังไปเลยนะไม่ได้ผลก็เท่าทุนน่ะนะอแต่ถ้าได้ผลรอดเป็นอริยะคุ้มค่าใช่ไหมไม่มีอะไรเสียยังไม่มีอะไรเสียอืมฟังอย่างอื่นมาทั้งชีวิตแล้วอะ่ะจะฟังอะไรอีกใช่ไหม นั้นก่อนตายเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือให้เขาได้ฟังและแม้จะบรรลุธรรมแล้วคือกลุ่มผู้สิ้นสังโยธาแล้วผู้เจ้ายัางให้ฟังเลยเห็นนะแล้วเขาจะได้เป็นอรหันต์เร็วขึ้นนะในทิฏฐธรรมการเป็นอรหันต์เนี่ยวัดกันที่กายแตกนะถ้าโยมได้ปริพันธ์ก่อนกายแตกเนี่ยจะเรียกอรหันต์ซึ่งจะมีหลายกลุ่มวะช่วงกึ่งอายุขยัย ใกล้สิ้นอยุขัยในช่วงมรณะกาเลนะในการแห่งมรณะเนี่ยการรู้ธรรมเนี่ยเกิดไม่ก่อนไม่หลังกว่ากันแต่ถ้ากายพังปุ๊บเนี่ยก็จะมาเข้าปุริสกติเจ็ดนะคือเป็นปริพานด้วยอันตราปริภายีสแบบอุปาจะอสังขาละส,สังขระหรือเป็นอุทังโสโตอกนิทคามีนี่พวกนี้ยนี่แบ่งอย่างนี้พระองค์เอากายเนี่ยเป็นเกณฑ์ว่ากายพังหรือยัง ถ้ายอมอินทรีย์แก่กล้าได้ก่อนกายพังยอมก็จะถูกเล่กอลหันซึ่งก็จะมีหลายกลุ่มอีกนะอ่ะากลึงอายุไขใกล้สิ้นอายุไขไรก็กว่าไปตามกําลังอินทรีย์อินทรีย์อ่อนลงมาเป็นอย่างนี้อินทรีย์อ่อนลงมาเป็นอย่างนี้ไล่ไปเนี่ยองค์ความรู้ของพระศาสดาทั้งสิน้นไม่มีในสาวกสิ่งเหล่านี้ถ้าสาวกไม่ศึกษาก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครนั่งสมาธิปิ๊งแล้วมีสุตตะลอยมาอย่างนี้ไม่สามารถต้องเสพครบ นะต้องเสพครบดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงแบ่งผู้ที่รู้อริสัตสี่ว่าคนที่รู้อริสัตสี่เนี่ยบางคนเนี่ยเมือ่อถูกถามปัญหาในอภิธรรมอภิวินัรรยก็ตอบไม่ได้นั่งนิ่งและไม่รวยราบนะพวกที่สองรู้อริสัต์สี่เมื่อถูกถปัญหาถูกสอบถามในอภิธรรมอภิวินัยธรรมะอันยิ่งวินัยอันยิ่ง ก็ตอบได้ไม่นั่งนิ่งแต่ไม่รวยลาบพวกที่สามได้ครบคําว่ารวยลาบนี่พระองค์ใช้คําว่าอาโรหะปรินาหะนะก็คือมีจีวรบินทบาทเสนาสนะกีฬานะปัจจัยเภสัชบริขารเนี่ยครบไม่ขาดตกบกพร่องสิ่งเหล่านี้อยู่ที่กรรมท่านสร้างมาถึงเราจะไม่อยากได้มันก็ต้องได้เพราะกรรมมันสร้างมาคนเราเนี่ยเป็นไปตามกรรม ทั้งอดีตและปัจจุบันใครโยนอดีตอย่างเดียวผู้เจ้าก็บอกมิจฉาทิฏฐิปัจจุบันอย่างเดียวก็ไม่ใช่ต้องทั้งสองอย่างกรรมเกา่าพระค์เรียกว่าปุราณกรรมกรรมเกา่ากรรมปัจจุบันคือภัสนาที่เกิดณปัจจุบันเนี่ยเป็นการสร้างกรรมตลอดเรียกว่านวกรรมกรรมใหม่เกิดในปัจจุบันนั้นทั้งสองอันมีผล <c oughs> และถ้าโยมทํากรรมในปัจจุบันที่เป็นกรรมใหม่ จนกระทั่งสามารถทำอากุศลมูลตลอดทั้งสังสารวัตให้ล้มไปยมจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสิบอย่างเดียวดังนั้นกุศลธรรมในปัจจุบันที่เกิดขึ้นแล้วทำให้อกุศลมูลเนี่ยทั้งสังสารวั์ล้มเนี่ยก็คือความเป็นอริยะนั่นเองความเป็นอริยะตามสุดคืออะไรเช่นสัทธานุสาลี มีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจยเป็นของไม่เที่ยงแค่ยมเชื่ออย่างนี้มั่นคงนะไม่แปรผันไม่ลังเลสงสัยยมได้สัทธานุสาลีเป็นผู้เล่นไปตามศรัทธาศรัทธาของเขาทำให้เขาเนี่ยก้าวเข้าสู่สม,มตานิยามระบบแห่งความถูกต้องเข้าสู่ภูมิแห่งสัมบ,บุรุษ ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิรไดชานหรือเปเรตวิสยัยและไม่ใช่ฐานะที่จะกระทำกาละคือไม่ใช่ฐานะที่จะตายก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปฏิพโยมก็ยังนึกว่าโยมรอดมาจากอุบัติเหตุเนี่ยมันต้องมีส่วนนะ ตายไม่ได้นะตายไม่ได้นะห้ามตายอ่าเพราะนั้นเหตุปัจจัยพวกนี้โยมคนบางคนเนะี่ยทำไม,มหนังเหนียวยังไม่ยอมตายสักดีนะเออทั้งที่มันน่าจะตายนะก็มาดูพระสูตรนี้ไม่ควรไม่ใช่ฐานะที่จะทำกาละกอนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาเป็ิผลแต่ถ้าโสตาเป็นผลแล้วอยากตายตาย,ตายไปอันนี้ได้ตายสมใจแนะ่ แต่ถ้ายังไม่ได้โสตาป็นผลเนี่ยคนได้สัตธานุสาลีเนี่ยตายไม่ได้นะอ่านี่รับประกันไว้ให้เลยนี่เห็นไหม <c oughs> ธรรม,มานุสาลีอินทรีย์แก่กล้าขึ้นมานิดนึงเป็นยังไงต้องบอกว่าทำหกประการคือตาหูจมูกลิ้นกายใจทนเพ่งโดยประมาณอันยิง่งด้วยปัญญาของบุคคลใดบุคคลนั้นชื่อว่าธรรม,มานุสารี คุณสมบัติเหมือนกันก้าวข้ามพ้นปุฎิชนภูมิและไม่ควรตายก่อนได้โสดาบันนะไล่ข้อมาเลยอย่างนี้เนี่ยเกณฑ์ตา่ตาๆอย่างเนี้ยนะง่ายๆหรือเกณฑ์ความเป็นโสดาบันที่ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งคือมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวตัวเนี้ยตัวสําคัญว่าไม่หวั่นไหวแบ่งปันความรักความศรัทธาไปสู่สมณนะพรามเทพมารพรหมหรือใครกันโลกไม่ได้เลย นิดเดียวก็ไม่ได้นิดเดียวชื่อว่าหวั่นไหวละอืมเมื่อไม่แบ่งปันเนี่ยโยมจะถูกเรียกว่าตถาคเตเอกันตคาโตอภิปสัสสโนปสันนปสนนปสโน,น,นปัสสนาแปลว่าเลื่อมใสอภิก็คืออย่างยิ่งนะตถาคเตก็คือตถาคตเอกันต์ก็คือหนึ่งเดียวเลื่อมใสยอย่างยิ่งในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวถ้าโยมเลื่อมใสพระพุทธเจ้าจริงๆโดยส่วนเดียวโยมจะไม่แบ่งปัน ความรักศรัทธาให้สมณะพราหมณ์เทพมารพรมหรือใครๆในโลกทั้งสิน้นบุคคลผู้นั้นจะถูกเรียกว่าเป็นโซดาบันลนะนะแล้วบวกกับศินห้าที่บริบูรณ์หรือถ้าศินห้าไม่บริบูรณ์ต้องบวกกับคุณธรรมคือเห็นอริสัต4ีอีกหนึ่งข้อมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บวกกับเห็นอริสัต 4, 4ีข้อนี้เธอเป็นโสดาบัน หรือถ้ายังไม่เห็นอริสสตี 4, ต้องได้อะไรหนึ่งข้อคือให้ทานละความตรณีเป็นผู้มีใจปราศจากความตรณีอันเป็นมลทินมีจาค่าอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุม่มนะเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือนอยู่ครองเรือนไปอย่างเนี้ยแต่รู้นิสรณนะอุบายเครื่องออกไปพ้น ด้วยการให้ทานให้ทานรวมพระสูตรไว้ให้แล้วให้ทานอย่างไรเป็นอริยบุคคลปริณิพาน์ได้คือวางจิตถูกต้อง <c oughs> คือรักปังตะนิ